ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีทริคดีๆมาแนะนำกันค่ะ ทริคนั้นก็คือการเพิ่มยอดไลค์ IG นะคะ เว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งาน ก็สามารถมาสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตัวนี้ได้เลยค่ะ มาเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกค่ะ แล้วก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอิน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เข้ามาที่เว็บไซต์แล้วค่ะ แล้วก็ไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม IG กันค่ะ หมวดหมู่นะคะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มถูกใจ เพิ่มยอดวิวหรืออื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดถูกใจกันค่ะ บริการนะคะก็จะมีบริการให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ต่างกันที่เรทราคาและก็เวลานะคะ ลิงก์ตรงนี้เราก็ไปนำลิงก์ ที่เราจะต้องการเพิ่ม ยอดไลค์กันได้เลยค่ะ จำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใส่ไปที่ 100 ค่ะ ก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เรานะคะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าสีเขียวนะคะ แล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อค่ะ ออเดอร์ของเราก็จะมาเด้งที่หน้านี้นะคะ ก็จะขึ้นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราได้ทำการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์ตรงนี้ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดถูกใจของเราก็จะไม่ขึ้นมาค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5% ค่ะ หรือเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถใส่ยอดเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้า QR Code แบบนี้เพื่อให้เราสแกนเติมเงินได้เลยนะคะ และช่องทางที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ เราก็สามารถใส่ยอดเงินได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมาขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดให้เรานะคะ และช่องทางที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ ถ้าหากใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินก็สามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ก็จะมาเลือกหมวดหมู่ของปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้า การชำระเงิน หรือปัญหาอื่นๆก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหานะคะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความ แล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดเพื่อใช้งานในครั้งถัดไปมาที่เมนูบริการทั้งหมดได้เลยนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกอ่านบริการมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็ขึ้นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการต่างๆค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนค่ะ ก็สามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนเพื่อคัดลอกลิงก์และส่งไปให้เพื่อนเข้าใช้งานได้ด้วยค่ะ หากเพื่อนเข้าใช้งานแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่าแนะนำถึง 5% เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดู IG กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่ 14 นะคะ เราจะทำการ refresh ค่ะ และตอนนี้นะคะยอดไลค์ก็ขึ้นมาที่ 99 นะคะ ทางเว็บไซต์ก็จะทยอยขึ้นยอดไลค์มาให้เราจนครบเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็อยากแนะนำมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยค่ะ หากวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ